สาหร่ายจาบันเหรอ
ใช่
แล้วว่าแต่ เมื่อไหร่ข้าวถึงจะมาเนี่ย เออแล้วพลอยคุยงานกับลูกค้าเสร็จหรือยังวะ
อืมป่านนี้น่าเสร็จแล้วมั้ง
เมื่อไหร่ข้าวถึงจะมาวะ นานแล้วนะ
ทำงานช่วยๆแบบเนี้ยมันเดือดร้อนคนอื่นรู้ปะ
ทำไมต้องพูดกับฉันแบบนี้ด้วยอ่ะเธอบอกฉันดีๆก็ได้นะนุ่น
ฉันเหนื่อยจะพูดดีกับเธอแล้วพลอยกี่ครั้งแล้วที่เธอทำงานพลาดแล้วคนที่รับหน้าคือใครก็ฉันนี่ไง
มันก็ไม่ใช่ความผิดฉันไหมทำไมเธอไม่เช็คงานให้ดีก่อนส่งให้ลูกค้าล่ะ
ยังจะพูดแบบนี้อีกถ้าเธอไม่ทำผิดฉันจะโดนลูกค้าด่ามาไหม
นี่แกโดนยายนุ่นด่าอีกแล้วเหรอ
เป็นฉันนะไม่กล้าด่าคนอื่นแบบนี้หรอกมันเกินไป
โทษใครไม่ได้มันลงที่ฉันมันก็ถูกแล้วนี่
ฉันไม่เคยเห็นนุ่นโทษตัวเองนะโทษแต่คนอื่นเอะอะก็โทษแต่แก
ฉันก็คงทำผิดจริงๆแหละมั้งถึงมาด่าฉันขนาดเนี้ยทั้งๆที่ฉันก็ตั้งใจทำงานแล้วนะ
ฉันก็เห็นแกทำงานดีนะไม่เคยเห็นหัวหน้าว่าเลย
นุ่นคงเกลียดฉันแหละแต่ฉันไม่เก็บมาใส่ใจหรอกเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานถ้าฉันทำผิดจริงฉันก็ยอมรับแต่ถ้าฉันไม่ได้ผิดฉันก็ต้องยอมรับอยู่ดี เออพวกแก วันนี้ไปเดินตลาดกันไหมฉันเครียดๆอะอยากไปเดินเล่น
ได้สิฉันพร้อมเสมอ
งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงแกเองจะได้ลมณ์ดีไงพลอย
ขอบใจมากนะมีแต่พวกแกนี่แหละที่เข้าใจฉันอะ
เฮ้ย
เป็นไรพลอยเกิดอะไรขึ้น
นี่ฉันก็ไปเช็คกล้องมาแล้วนะแต่กล้องมันเสียอะ
ฉันว่าไม่ต้องไปสืบหรอกแค่นี้ก็รู้แล้วว่าฝีมือใคร
เสียดายอะถ้ามีหลักฐานที่แจ้งความได้เลย มันคงอิจฉาที่แกมีรถยนต์ขับ
จริงฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ตามนะนะนิวเดี๋ยวนุ่นคุยกับลูกค้าให้
งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวกับนิวนะ จะได้คุยงานด้วย
ได้สิเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะ
พวกแก วันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันไหม อยากกินอะไรร้อนๆอ่ะ
เออฉันว่าจะสั่งอยู่พอดีอ่ะสั่งมากินที่นี่เลยไหมล่ะ
ไปกินที่ร้านดีกว่าไหม ฉันว่าจะไปซื้อผลไม้ด้วย
อืมเอาอย่างนั้นก็ได้
งั้นรีบทำงานกันดีกว่าเนาะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ ออเดอร์มาส่งแล้วครับ โทษนะครับ ลูกค้าที่สั่งอาหารป่ะครับ
ไม่นะคะ
นี่ไงครับเบอร์ของคุณ คุณชื่อพลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันชื่อพลอย
ออเดอร์คุณพลอยทั้งหมด 1,350 บาทครับ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้สั่ง
ดูสิครับ ชื่อก็ของคุณ เบอร์โทรก็ของคุณ
ใช่ค่ะ ชื่อฉันเบอร์ฉัน แต่ฉันไม่ได้สั่งจริงๆ
จะเป็นไปได้ไงครับ ข้อมูลก็ขึ้นอยู่
โทษนะคะ ปกติแอปสั่งอาหารพวกนี้เราสั่งไปส่งคนอื่นได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
พี่ครับผมว่าเพื่อนผมน่าจะถูกแกล้งโดยใช้ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรให้มาส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทาง
งั้นผมขอตรวจสอบกับระบบก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันรับเองก็ได้
ครับ
แกไม่ได้สั่งจะจ่ายทำไมเป็นพันเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวให้เขาตรวจสอบระบบให้ก็ได้ เผื่อมีใครปลอมแปลงบัญชีแกมา
ไม่เป็นไร ฉันเกรงใจพี่เขาอ่ะ ต้องยุ่งยากตามให้อีก ไหนๆก็สั่งมาแล้ว เดี๋ยวฉันรับไว้เองค่ะ เป็นโอนนะคะ
แต่ถ้าต้องการรายงานปัญหาก็แจ้งมาได้นะครับ นี่ครับผม
ฝากด้วยนะพลอย
ได้ เดี๋ยวเจอกันให้
แกเห็นหน้านุ่นปะ
อืม
ฉันว่านะมันต้องไม่พอใจที่นิวมาคุยกับพลอยแน่เลย
อืมฉันก็รู้มาว่านุ่นอ่ะชอบนิวอยู่เหมือนกันนะ
อืมงั้นฉันว่าเรื่องนี้แหละสาเหตุหลักเลยที่นุ่นมันเกลียดพลอยอ่ะ
แต่ถึงเกลียดกันก็ไม่น่าทำขนาดนั้นเลยนะตั้งแต่เรื่องขูดรถละ
อย่างเรื่องสั่งอาหารอ่ะสงสารพลอยเสียตังค์ตั้งหลายบาท
ไม่รู้เลยเนาะว่านุ่นจะแกล้งอะไรพลอยอีก คนเรานี่ไม่รู้ตัวเลยเนาะว่าทำอะไรลงไปบ้าง
นั่นสิคนเราอิจฉาเขาแล้วยังไม่รู้จักสำนึกอีก
เออเสร็จสักที
ฉัน save งานแล้ว
หิวอ่ะไปกินข้าวกัน เอฟพลอยยังไม่กลับมาอีกเหรอไปตั้งแต่10 โมงแล้วนะนี่ก็จะเที่ยงแล้ว
โอ้จริงด้วยฉันก็ทำแต่งานไม่ทันดูเลยว่าพลอยมันหายไปไหน
โทรศัพท์ก็อยู่นี่ แล้วคนไปไหนอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยมีใครอยู่ข้างนอกไหม ช่วยด้วยมีคนติดอยู่ในนี้
อ้าวพลอยทำไมมาอยู่ในนี้อ่ะ
ฉันเดินผ่านมาห้องเก็บของอะแก เห็นว่าประตูมันเปิดอยู่ ก็เลยเดินเข้ามาดู แล้วใครก็ไม่รู้มาขังฉันไว้อะ
เอ้าแล้วแกออกมาได้ไงเนี่ย
ก็ฉันงัดตั้งนานกว่าตัวล็อกมันจะพังเนี่ย
นี่แกอย่าบอกนะว่าคนที่ทำคือนุ่นอีกแล้วอ่ะ
ฉันว่ามันแกล้งแรงไปนะ อย่างนี้ต้องไปคุยกันหน่อยแล้ว
จะไปเอาเรื่องยังไงอะแก หลักฐานเราก็ไม่มีสักอย่าง
เกินไปจริงๆว่ะแกล้งกันเป็นเด็กๆไปได้
ฉันน่ะอยากรู้จริงๆเลยว่าพลอยไปทำอะไรให้ถึงแกล้งไม่รู้จบแบบเนี้ย
คงเห็นพลอยไม่เคยตอบโต้แล้วมั้งก็เลยเอาใหญ่
โทษนะครับ รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
มีอะไรหรือเปล่าคะ มาตามหาคนนี้ทำไม
ก็ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันติดหนี้ผมและไม่ยอมคืนผมถึงต้องมาทวงที่ทำงานเนี่ย
ใช่เหรอครับพลอยเนี่ยนะ
นี่รู้จักสินะ งั้นฝากบอกด้วยนะว่าคืนเงินเฮียกันด้วยไม่งั้นถ้าเจอเมื่อไหร่อ่ะอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
อามนู่นมันแกล้งอะไรพลอยอีกปะวะ
นั่นดิหรือว่านุ่นส่งพี่คนนี้มา น่าจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าครับเพื่อนผมไม่น่าจะมีนิสัยแบบนี้นะ
นี่พวกแกคงโดนมันปั่นหัวมาละสิ มันตีหน้าซื่อเก่งจะตายชอบเรียกร้องความสนใจและมีหน้าไปบอกคนอื่นนะว่าที่ฉันตามหามันอ่ะเพราะฉันตื้ออยากได้มันเป็นแฟน ผู้หญิงคนนี้มันนิสัยเสียชอบทำตัวเป็นนางเอกยืมเงินฉันไปก็ไม่คืนพอฉันมาทวงนะก็ไปพูดเสียหายจนคนอื่นมองไม่ดี ระวังไว้เถอะถือว่าฉันเตือนแล้วนะ ตกลงมันไม่อยู่ใช่ไหม งั้นไว้ฉันมาใหม่ ถ้าเจอมันก็บอกมันด้วยนะว่าให้เอาเงินมาคืนฉัน
อาม ที่เขาพูดอะคิดว่าเรื่องจริงปะ
ไม่รู้ดิฉันก็ไม่อยากเชื่อว่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอะดูไม่ออกเลยนะว่าพลอยจะเป็นคนแบบนั้น
ทำอะไรอะนิว
ประตูมันเสีย ฉันก็เลยมาดูว่าจะซ่อมยังไงดี
อ๋อ มันเพิ่งเสียแหละ มีคนเข้าไปติดแล้วงัดออกมา
มีคนเข้าไปติดเหรอ ตั้งแต่ตอนไหนอะ
ก็พลอยอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แต่ตัวล็อกมันพังมาเป็นเดือนแล้วนะ
ฮะ พังมาเป็นเดือนนี่คือยังไงอะเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้น ประตูอ่ะมันล็อกไม่ได้แล้ว เดือนที่แล้วฉันก็เข้าไป ไม่น่ามีใครเข้ามาติดได้นะ แล้วที่บอกว่าพลอยเข้าไปติดเนี่ย เข้าไปติดได้ไงอะ
ก็พลอยบอกว่ามีคนขังพลอยไว้ในเนี้ย
ฉันว่าไม่น่าเป็นไปได้หรอก ประตูมันล็อกไม่ได้ จะขังได้ไงอ่ะ
นี่พวกแก สั่งอะไรมากินกันไหม
อ๋อเออได้นะเดี๋ยวฉันสั่งให้ มีใครยังไม่เคยใช้แอปนี้ป่ะผู้ใช้ใหม่ได้ส่วนลดด้วยนะ
ฉันยังไม่เคยมีแอปสั่งอาหารเลย
แกไม่เคยมีแอปสั่งอาหารจริงเหรอนุ่น
ใช่ ฉันทำไม่ค่อยเป็นอ่ะ พวกแกสอนฉันหน่อยสิ แล้วพลอยอ่ะวันนี้ลาเหรอ
อ๋อพลอยเอารถไปซ่อมอ่ะเห็นบอกว่าเพิ่งขับถอยชนรั้วมา
นี่พลอยมีรถด้วยเหรอ
ก็รถเก๋งสีเทาที่จอดอยู่หน้าออฟฟิศนั่นไง
อ้าวเหรอ
นุ่นนี่แกไม่รู้จริงๆเหรอว่าพลอยมีรถอะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะฉันไม่ได้สนิทกับพลอยขนาดนั้น
อุ้ยเอกสารฉันถูกฉีกหมดเลยอะพวกแก
หรอ แกก็ทำใหม่สิ
แต่นี่มันเอกสารสำคัญมากเลยนะ ไม่รู้ว่าใครมาฉีกของฉันอะ
อืมแกไม่รู้แล้วพวกฉันจะรู้เหรอ
ฉันกำลังโดนแกล้งนะ พวกแกไม่ตกใจกันหน่อยเหรอ
ใครแกล้งแก ฉันยังไม่เห็นใครเลยเจอแต่แกยืนโวยวายอยู่คนเดียว
อ้าวนุ่น วันนี้แต่งตัวสวยจังเลย
ใช่ชุดสวยมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ย เงินฉันเมื่อไหร่จะคืน
ฉันมีแค่เนี้ย เอาไปก่อนนะ
ก็แค่เนี้ย
พวกแก มันต้องมีใครส่งคนมาขู่ฉันแน่ๆเลยอ่ะ ฉันว่าต้องเป็นนุ่นแน่เลย
แกแน่ใจได้ยังไงวะว่าเป็นนุ่นอ่ะ
แกก็เห็นนี่ว่านุ่นมันเคยทำกับฉันขนาดไหน ก็อีแค่ส่งคนมาขู่ฉันว่ามันก็ทำได้
นี่แกใส่ร้ายฉันอีกแล้วเหรอ
พอเดี๋ยวพลอยพวกฉันรู้หมดแล้วนะว่าที่ผ่านมาแกแกล้งสร้างสถานการณ์มาตลอดอะ
แล้วเรื่องที่กรีดรถอ่ะฉันไปเช็คกล้องวงจรปิดมาแล้วนะว่าเป็นแกนี่แหละที่กรีดรถตัวเองกล้องไม่ได้เสียด้วย
เรื่องสั่งอาหารกับขังตัวเองไว้ในห้องก็ฝีมือแกทั้งนั้นอะแกทำเพื่ออะไรอะพลอย
นั่นสิ นี่แกไม่ชอบฉันถึงขั้นทำร้ายตัวเองเพื่อให้คนอื่นเข้าใจฉันผิดเลยเหรอ
เออ ฉันทำทุกอย่างได้หมดแหละ ก็เพราะว่าฉันเกลียดแกไง
ฉันไปทำอะไรให้แก เราทะเลาะกันแค่เรื่องงาน ทำไมแกไม่แยกแยะเลยอะ
ฉันไม่แยกแยะอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันไม่อยากให้ทุกคนไปยุ่งกับแก
แกนี่ก็ดูว่างดีนะ แทนที่จะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง แต่กลับเอาเวลาไปคิดหาวิธีทำให้คนอื่นเกลียดฉัน แล้วแต่ละวิธีก็ยอมลงทุนให้ตัวเองเจ็บตัวทั้งนั้น ถ้าแกโฟกัสเรื่องงานให้เหมือนกับที่โฟกัสเรื่องฉัน ป่านนี้แกมีชีวิตที่ดีขึ้นไปละ
เอาแล้วก็แกลองเอาดีด้านการแสดงดูนะ ดูแสดงเก่งดีอะชื่นชม